เราอาจจะได้ยินว่าทำไมอะไรอะไรก็ต้องมีนาโน จริงๆแล้วมันก็คืออะไรที่เล็กมากๆ จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วเล็กขนาดไหนล่ะ ถ้าพูดกันเป็นตัวเลขเนี่ยมันก็คือ สิบ ยกกำลังลบเก้าเมตร หรือถ้ามองไม่เห็นภาพก็อาจจะให้เทียบกับขนาดของเส้นผมของมนุษย์เรา ซึ่งปกตินะคะ เส้นผมของคนเราเนี่ยก็จะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร แต่ระดับนาโนเนี่ยก็คือจะเล็กลงไปกว่านั้นอีกประมาณพันเท่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ลักษณ์นะคะ นงลักษณ์ หวงกำแหง อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมวัสดุนาโน วิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมวัสดุ สจล.ค่ะ ถ้ามองให้เห็นภาพในชีวิตประจำวันเลย เราอาจจะเห็นตัวชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้นาโนเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะ อย่างเช่นปกติตัวเชื้อโรคเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เวลาเราใช้นาโนเทคโนโลยีเข้าไปประกอบเป็นชุดอุปกรณ์ตรวจวัดเนี่ยทำให้เราเห็นว่าในร่างกายเราอ่ะมีเชื้อโรคเป็นโควิดหรือเปล่า เราจะเห็นเส้นที่ขึ้นบนชุดตรวจ นั่นคืออาศัยนาโนเทคโนโลยีในการสร้างชิ้นงาน หรืออาจะเป็นพวกเสื้อนาโน มันคืออะไร มันก็อาจจะเป็นการที่อาศัยการใช้วัสดุนาโน อนุภาคนาโนนะคะ เข้าไปเคลือบเส้นใยของผ้านะคะ ก็จะทำให้เสื้อเนี่ยมีคุณสมบัติบางประการที่ดีขึ้นเด่นขึ้น อย่างเช่น ป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นลดกลิ่นเหงื่อได้ หรือแม้กระทั่งมีคุณสมบัติที่ป้องกันน้ำเป็นต้นค่ะ วิทยาลัยเราอะค่ะก็จะมีหลักสูตรปริญญาตรีนะคะ เป็นวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขา วิศวกรรมวัสดุนาโน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับนาโนเทคโนโลยี จะเป็นการบูรณาการความรู้จากหลากหลายสาขา โดยอาศัยความร่วมมือกันระหว่างอาจารย์ภายในคณะ นอกคณะ หรือจะนอกสถาบันนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกในศาสตร์สาขาต่างๆค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็จะมีหลักสูตรนานาชาติ สาขา Smart Material Technology หรือว่าเทคโนโลยีวัสดุชาญฉลาด เป็นการให้ความรู้และทักษะเกี่ยวกับตัววัสดุชาญฉลาด เซนเซอร์เทคโนโลยี หุ่นยนต์ รวมถึงปัญญาประดิษฐ์ และอีกหนึ่งหลักสูตรนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรสองปริญญา อันนี้จะเป็นหลักสูตรนานาชาติ น้องๆที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะได้ปริญญาสองใบ ใบหนึ่งก็คือจะเป็นปริญญาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีวัสดุชาญฉลาด อีกใบหนึ่งจะเป็นสาขาวิศวกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ค่ะ เรียนไปทำไรวิศวกรรมวัสดุนาโน น้องๆที่เรียนจบไปนะคะ ก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพเป็นวิศวกรควบคุมกระบวนการผลิต วิศวกรวิจัยและพัฒนา หรือจะเป็นนักวิจัยทางด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ รวมถึงเป็นนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าถ้าเรียนจบถึงปริญญาเอกก็จะสามารถไปเป็นอาจารย์ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากไปประกอบอาชีพอิสระ เป็นผู้ประกอบการในสาขาที่เกี่ยวข้องก็สามารถทำได้ค่ะ น้องๆนะคะที่สนใจและอยากเข้ามาเรียนสาขาวิศวกรรมวัสดุนาโนนะคะ น้องๆที่มีความชอบในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี หรือวิทยาการต่างๆ แล้วมีความคิดที่อยากจะสร้างวัสดุใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ สามารถที่จะเข้ามาเรียนที่หลักสูตรนี้ได้ค่ะ ก็หวังว่าเราจะเป็นตัวช่วยที่จะสร้างหรือผลิตบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมวัสดุนาโนนะคะ ที่จะไปสรรสร้างสิ่งประดิษฐ์หรือนวัตกรรมที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือประเทศชาติต่อไปในอนาคตค่ะ